เอาละครับผมก็สวัสดีเพื่อนทุกคนด้วยนะฮะวันนี้เราก็จะมาลุยเขาเรียกว่าอะไรอีเวนต์สุดท้ายนะครับของไอ้มันเหมือน Shadow Dragon ป่ะน่าจะเป็นอีเวนต์สุดท้ายแล้วนะครับก็ แอบไปดูมานะว่าตอนท้ายเจออะไรเจอโอเมก้าเชนรอนก็จริงๆด่ามันก็ spoil ไปหมดแล้วเนาะคือแบบมันมีตัวมาครบทุกมังกรแล้วว่ามันจะขาดอีกแค่มังกรตัวเดียวก็ไม่ได้นะครับแต่ผมก็งงว่าตอนแรกผมนึกว่าจะมีอะไรเซอร์ไพรส์ในด่านสุดท้ายแบบว่ามีปล่อยแบบ แอล อาร์ Omega Shenron มาไหมหรือ แอล อาร์ Blue ก็ ไม่มีครับสุดท้าย สุดท้ายก็ไม่มีนะครับผมก็ <laughs> ก็มาเดี๋ยววันนี้เราไปลุยโอเมก้าเชนรอนกันมีเงื่อนไขนะครับคือต้องจัดทีมที่มี Power of Wish ไปด้วยนะครับผมอย่างน้อย สามคนอยู่ในทีมนะครับก็จะได้ mission อีกห้าเพชรไปด้วยต้องบอกเลยว่าด่านแม่งก็น่าจะยากอยู่อะเพราะว่าโอเมก้าเชนรอนมันมันเถื่อนอยู่แล้วก็มาเดี๋ยวไม่รู้ว่าจะยากขนาดไหนเดี๋ยวไปลุยทีมที่ผมจัดก็ประมาณนี้เลยนะครับสูตรสำเร็จรูป <laughs> ทีมนี้นะฮะก็ต้องอาศัยแบบตัวแท้งเยอะหน่อยเพราะเรามี damage เยอะมากนะครับผมปะ เดี๋ยว เราไปลุยในด่านจริงเลยดีกว่าจริงๆ อาจจะใช้ สลับเป็น Battle of Fate น่าจะดีกว่าหรือเปล่าไม่ไรเดี๋ยวลองลองรูปแบบนี้ก่อนถ้าเกิดมันไม่ work เดี๋ยวเราปรับเป็นเอาเบจิต้าโกคูไปนำเพราะว่าตัว ด่านสุดท้ายของโอเมก้าเชลอนมันเป็นสีเหลืองไง damage จะได้แบบแรงๆโอเคครับไปเราไปลุยในด่านจริงก่อนเลยดีกว่า โอเคครับมาไปลุยกันเลยฮะ โอ้โหสีม่วงด้วย โอ้ย คือยังไงเราก็ต้องยอมอ่ะเพื่อนอือหือ แล้วก็ลุ้นหลบเอาครับข้างหลัง พิกโลไหวไหมเนี่ย โอ้แสงเลยเหรอ โอ้ โหจะตายเพื่อนโคตรแรงเฮ้ยเดี๋ยว อุ้ย มาถึงเลือดเลือดครึ่งหลอดแล้วงง งงโคตร อุ้ยจะตายครับ อุ้ยไปขี้ มันแรงไปอ่ะโอ้โหตกใจเลยแรงมาก โอ้แต่มันลุ้นโกจิต้าเราโกจิต้าถ้ากดโกจิต้าไม่หลบดีเราตายนะ ลุ้นโกจิต้าหลบอย่างเดียวฮะผมบอกเลยถ้าโกจิต้าไม่หลบแล้วเราตายได้เลยฮะ โอเค โอ๊ยไม่หลบว่ะไม่เป็นไรลบ ลบโอเค อือหือ โอ้โห คือความรู้สึกคือมันโดนโดนตีแรงไปอ่ะ อืม เจ็บปวดรวดร้าว โอเคสีเหลืองอืมแต่เราไม่ได้ stack นะ อ่าแปดปีมันต้องเป็นถ้าไม่ตายใหญ่นะถึงจะ stack แต่ไม่เป็นไร นี่ต้องเน้นแท้งหน่อยวะโอเคไม่น่าตายครับแปดปีถึกอยู่ โอ้โหนี่ขนาดถึกนะเนี่ยโอ้โห โคตรแรงเลย มันตีแรงมากเลยเพื่อน ผมรู้สึกมันตีแรงเกินไปอ่ะ มา เออ เอาหน่าให้ตายเลยบีต้า เออ เอาให้ตายเลย ทีนึงโอ้โหไม่เอาให้ตายไม่เอาให้ตายไปเลยวะ เอออย่างนี้ดิ สวย โอเคครับผม ตึงเลยอ่ะแต่โอ้โหมันเอาเรื่องว่ะ โอ้โหเฮ้ย ต้องอย่างนี้ครับเพื่อนๆ อืมไป เดี๋ยวก่อนนะโดนตีไงก็ได้คีต้องใช้ item ช่วยนะฮะ คือถ้าไม่ใช้ item ช่วยนี่ เราตายแน่นอนครับ ไป โอ้โหมันมันมัน มันตีแรงอ่ะแค่สีม่วงตีแรงผมรับรองเลยว่าสีฟ้าตีแรงมาก สวยแต่มันตีตีแรงก็จริงแต่มันเปาะนะเออ โอเควีโต้สีเขียวแล้วนะใสๆอยู่แล้ว โอเค สวยเออติดขี้หน่อยวีโต้ กูอัพเบิ้ลไอ้กูเอาขี้มาแล้วเนี่ยเออไอ สวยอีกทีนึงโอ้ย ไม่น่าตายนะวีโต้อะถ้าโดนอะแต่ห่วงห่วงห่วงบีต้าโกคูข้างหลังอะ เพราะว่ามันแพ้สีไง ต้องติดถ้าไม่ตายเยอะ สวยโอเค เพราะว่ายิ่งโดนทำยิ่งยิงง่ายตายรู้สึกจะลด damage ที่ได้รับลงเยอะไง หวังพึ่งอย่างนี้เดียวละ โอ้โห โอเคโอ้โห มึงแปลงร่างผิดจังหวะปะเนี่ย <laughs> ไปยืนตำแหน่งสุดท้ายเลยโกจิต้า เฮ้ยแต่โกจิต้าหลบได้ครับตอนแปลงร่างโอเค โอ้โห เดี๋ยวก่อนนะ มันยิงมันยิงอะไรกันวะ มันยิงรัวเลยวะ อ่า ถ้าอย่างนี้ล่ะ อืม ไม่ได้ครับอย่างไรก็สีแดงก็ต้องไป โอ้โหแต่แบบลูกแก้วมันคือคือขั้นเข้าขั้นวิกฤตเลยเพื่อน เออ ผมใช้คำว่าเข้าขั้นวิกฤตเลยนะ อืม หลบหลบหลบหมดทุกอย่างครับหลบหมดทุกอย่างโอเคมา เออ โอ้โหเนี่ยโกจิต้า มึงเบิ้ลหน่อยดิโอ้โหมึงตีสองรอบเพื่ออะไรเนี่ย <laughs> มา หลบหมดหลบหมดเนี่ยชอบว่ะ ไอ้ฝากหน่อยฝากด้วยโกคู ไม่รู้มันตีเบิ้ลแรงหรือเปล่าแต่ item เรายังอยู่นะ ก็บอกว่า item เรายังอยู่นะ โกคูไม่ตายใช่ไหมไอโกคูสีฟ้ามัน survival หนึ่งครั้งไง โอ้ยอะไรวะ โอ้ยไปเบา เฮ้ย อันแน่ มาครับ โอเค เว้ย turn ต่อไปเราไม่มี item ช่วยชีวิตแล้วนะ เราเราห้ามใช้ item เราใช้ item ไม่ได้นะครับ เราต้องเก็บไว้ครับโอเค อย่างน้อยกูก็หลบเว้ย มา แม่งเอ่ย <laughs> เฮ้ย อืม ผมว่าเอาเอาตายได้นะ เอาตายได้เอาตายได้ โอ้ยลูกแก้วคือแบบว่าดวงผมนี่ คือดวงไม่ดีเลยอ่ะ เอา ปีโต้เออ ทีละเยอะทีละเยอะ สวยตายไป คือแม่งดวงลูกแก้วมาซบมากกันเพื่อนเป็นทีมที่ขาดลูกแก้วจริงๆนะทีมนี้ โอเค ตัวท้ายฮะ โอเคครับเพื่อน ต้องบอกว่าเมื่อกี้ผมอัดคลิปอยู่มันมีเพลงด้วยโอ้โหเกือบไปแล้วเพื่อนไอ้บ้าเอ้ย ยังจะมีเพลงอีกเหรอเว้ยเกือบนะฮะ โอ้โหเกือบไปแล้วเมื่อกี้ โอเคไป <laughs> ยังจะมีเพลงอีกนะฮะผมนี่งงเลยฮะ อัดแบบเพียวๆตัวเปล่าไหมฮะ โอ้โหแม่งเพลงขึ้นโอ้โหโคตรถึกเลย ถึกมาก โคตรถึกเลยบอกเลยเมื่อกี้ โอ้ยได้แค่หลอดเดียวเองโอเค โอ้คือเอาไปเล่นคนเดียวฟินนะ ต้องเอาไปเล่นคนเดียวนะอย่าเอามาเล่นออก stream อย่างผมนะ โอ้โห มาโอเคเฮ้ย ไม่ตายหรอกเราเมเทม สีแดงด้วย ไม่ตายไม่ตายไม่ตาย เออโอ้โหโหไป สิบเอ็ดล้าน เออขอติดขี้หน่อยดิติดขี้หน่อย ติดขี้หน่อยเออโอ้โหมึงไม่ติดขี้เลยอ่ะ เออ อืม โอ้โห ถามจริงเหรออันนี้มันเพิ่มโอกาสติดขี้จริงหรือเปล่าครับตัวนี้นี่ผมงงมากเลย เฮ้ย <laughs> ไม่ติดขี้สักรอบนะสามรอบไม่ติดขี้เลยเดี๋ยว เฮ้ยขี้ไปไหนอะ โอ้โหมาติดดอกสุดท้าย โอเคมีไอเทมอยู่ไม่ตายครับ โอ้ยโกลิต้าเก็บนิดนึง โอ้โหตีเบิ้ลสองรอบฮะ โอเคนะอืม โอเค โอ้โหไม่ใช่สองรอบแล้วมึงตีสามเลยนะ เอออ่าเข้ามา เดี๋ยวเจอโกติก้าโกติต้ากูจัดเต็มให้ไม่เราไปเก้าล้าน อืม อือ ไม่ติดขี้ของจริง ไม่ของจริง นี่ของจริงดูไว้ อือ หลบด้วยช่องสามหลบหมดโหลยหมด โอ้โห โอเค เฮ้ย แบบนี้ อ่า ผมเอาเอานี่ไปช่องแรกดีกว่าปะ เอาอย่างนี้เลยฮะโอ้โหอย่างนี้ก็ไม่ได้เดี๋ยววะ ขอขอดูถ้าไม่ตายหน่อยนะเออขอดูถ้าไม่ตายหน่อย ไปเลยโกจิต้าเฮ้ยกดกดผิดตัวเออ ไม่มีเพลงแล้วมันแปลกๆอ่ะ <laughs> ไม่มีเพลงแล้วโคตรแปลกๆเลยเพื่อน โอเค วันนี้ มาผมบอกเลย อือ เฮ้ยตายปะเนี่ย จะตายนะ โอ้ยแสนแปด ออกไปแปดล้าน อือ ไปรัวๆ ไปโต้โชว์หน่อย อีโชว์ไทม์เว้ย โอ้โหสามรอบนะทำไมตายสามรอบติด เออสี่รอบโอ้ โอ้โห โอ้โหห้ารอบ ตีติดห้ารอบครับ บอสไม่น่าตีเข้าผมบอกเลยบอส บอสตีบีโต้ไม่เข้าเด็ดขาดเลยฮะ โอ้โหสุดยอด อะไรทำอะไร ทำอะไร น่าจะผ่านแล้วครับแบบนี้ต่อให้ อ่าเขาเรียกว่าอะไรนะ น่าจะตายตัวหลังอะบอสไม่น่ารอดแล้วเนี่ยตายตัวนี้แหละบอสอะ อืออือ ถ้ารอดนี้ก็แบบฟุกมากอะ เฮ้ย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  <laughs> เอาหน่อยดี เอาหน่อยโว้ยแปดปี ไปเฮ้ยกูไม่ ไม่น่าผ่านแล้วล่ะ น่าจะเหลืออีกเทิร์นหนึ่งอะดูทรงแล้ว อุ้ยรู้สึกต้องใช้ทำให้ตายติดด้วยนะ อืม เอา โอ้โหอย่างนี้ก็ฟินเลยครับไปปิดเกมเลย โอเค แทงแทง อยากดูเกงกี่วะ <laughs> อยากเห็นบอลเกงกี่วะ เออ อืออือ โอ้ย ป่าเบโดเมโอ้โหแสนโอ้โห ป่าเบโดแสนห้า เฮ้ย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  โอ้ยตายแน่เลยว่ะ เฮ้ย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  โอ้โหเราได้เห็นบอลเกมกี่ปิดเกมแน่นอนครับเพื่อนๆ เพราะบอลดิเพราะป่าเบมันตายไง <laughs> เอ้ยอือ ปิดเกมไปแบบสวยๆเลย <laughs> แต่มันไม่มีเสียงอ่ะ มันไม่มีเสียงอ่ะ
まだまだ死ねえな。
ขออภัยด้วยแล้วกันนะผมใช้เสียงไม่ได้นะ
おめえをやっつけるまではな。
<laughs> ไม่เล้าใจเลย
宇宙のみんな、オラに元気を分けてくれ。サンキュー、宇宙のみんな、行くぜ。えい。
เรียบร้อยครับ แตก ตัวแตกไปมึง ยื้อ โอ้โห ปิดฉากได้สวยสดงดงามครับผม เรียบร้อยครับ หนูปังถึงกับหันเข้ามาดูเลยครับ เรียบร้อยครับ โอเคครับผม แม่งที่นานไม่ใช่อะไรนะ นานเพราะดู cutscene มึงนี่แหละ <laughs> โอเคครับผม เรียบร้อยแล้วนะครับ ดีแล้วที่ปิดเพลงไว้ก่อนนะ เดี๋ยวเนี่ยออกมากันหน้านี้ก็โดนเพลงอยู่ดี นะครับผมก็เอาเป็นว่า ผ่านเรียบร้อยแล้วนะครับ เพื่อนๆนะครับ ก็ ทีมทีมนี้เอาอยู่นะฮะ ก็จริงๆ step ไม่ยากเลยนะ มันมันตีแรงก็จริงครับ แต่ มันเปราะครับผม เออ แล้วก็ เบจิโต้โกอิต้าขออวยหน่อยเถอะวะ แม่งโคตรมีประโยชน์เลย พอหลังแปลงร่างได้มาหลบทุกอย่าง โคตรมีประโยชน์เลยเพื่อนเราสาเราสามารถเอาไปแทงได้เลยนะครับ ดีมากๆเลยนะครับ สองตัวนี้ดีโคตรเลย น่าจะเป็น น่าจะอยู่ในทีม Power of Win ของผมแน่นอนแล้ว สองตัวนี้ อีกสองตัวปิกโกโลโกคูเปลี่ยนตามสถานการณ์นะครับ ตำแหน่งปิกโกโลก็ บอกเลยว่าสั่นสะเทือนแล้วครับ ไม่ได้แบบว่าดีเลิศแล้วนะ เพราะว่าลิงก์ไม่ค่อยดีกับชาวบ้านชาวช่องนะ <laughs> ก็เดี๋ยวหาตัวอื่นมาอุดช่องโหว่ตรงนี้แล้วกันนะครับผม โอเค ประมาณนี้แล้วกันนะครับผมสำหรับด่านสุดท้ายแล้วนะครับผมใครที่ยังไม่ผ่านก็รีบไปผ่านกันด้วยล่ะ เพราะมีเพจแจกด้วยนะครับ เหมือนเดิมใครที่ชอบคลิปแบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้กันด้วยแล้วกันนะครับผมสำหรับวันนี้สวัสดีครับผม